ตัวไฟเป็นตัวไฟใหม่เรียบร้อยนะคะ สติกเกอร์นี่คือได้มาเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ เบาะทรงสปอร์ตเลยนะ ลูกค้าเหมือนรถซิ่งเลย มาค่ะ รถสวยเข้าใหม่กับคันนี้เลย Suzuki Celerio นะคะ ปี 2020 Eco ค่ะ เครื่อง 1,000 นะคะ เป็นตัว GX Hatchback 5 ประตูโฉมปี 2021 สีขาวเดิมๆ ตัวไฟเป็นตัวไฟใหม่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า ในส่วนของแม็กนะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 14 ยางปีใหม่พร้อมใช้งาน ตัวค่าสติกเกอร์นี่คือได้มาเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าสำหรับโฉม 5 ประตูคันนี้ภายในค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะ สามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ 60 40 นะคะ ลูกค้าสามารถพับได้ 2 ฝั่งเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าจิ๋วคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะมาค่ะ นี่เลยภายในแน่นอนว่าสะอาดเรียบร้อยดีมากเลยนะคะคอนโซลด้านหน้าจะเน้นเป็นแผงสีดำพวงมาลัยนะคะ3ก้านทรงสปอร์ตได้เข้ามาเป็นเกียร์ออโต้เบาะทรงสปอร์ตเลยนะ ลูกค้าเหมือนรถซิ่งเลยเดี๋ยวเราไปลองนั่ง feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะเบาะด้านหลังคือแน่นมากนะที่สำคัญนะคะ ไม่ช้ำไม่โทรมด้วยนะ เหมือนนั่งใช้งานแค่ด้านหน้าอย่างเดียว ย้ำอีกที Suzuki Celerio เครื่อง 1,000 ตัว GX Hatchback โฉม 5 ประตู ปี 2021 863157774 หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่ดรีมคาร์ by กฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ บ๊ายบาย